สวัสดีค่ะรักแท้ทุกคนค่ะ 7:08 นของเช้าวันศุกร์แล้ว วันศุกร์ที่ 23 มกราคม 2569 นะคะ ยังมีเลยไหมคนไม่เจ้าของ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ ขอบพระคุณทุกท่านที่ ติดตามนะคะ ทุกไลค์ทุกคอมเมนต์ พูดไปเรื่อยหน่อยนะ โอ้ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์ อยากบอกว่าลูกเอ๋ยไม่เป็นไรนะ <laughs> เข้ามาก็เข้าโหมดแบบ เข้าโหมดงมงายเลยเนาะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะทุกคน แม้ว่าไม่มีใครเคียงข้าง พ่อแม่ครูบาอาจารย์ยังอยู่เคียงข้างเจ้า ต่อให้ไม่มีใครเคียงข้างเจ้า อย่ารู้สึกว่าโดดเดี่ยวเดียวดาย เจ้าไม่ได้โดดเดี่ยวเดียวดาย เจ้ายังมีเราอยู่ประมาณนั้นนะคะ เพื่อนน้อย ใช่ว่าจะไม่มีใครเคียงข้าง หลายครั้งบ่อยครั้ง ที่เพื่อนๆอาจจะรู้สึกว่า แม่งไม่มีเพื่อนเลยวะน้อยใจชีวิตทำไมไม่มีเพื่อนเลยทำไมเพื่อนน้อย แต่วันนี้เพื่อนๆตกผลึกได้ด้วยตัวเองแล้วนะว่าทำไมอ่ะศีลไม่เสมอกันมันก็ไปด้วยกันไม่ได้ มันไม่ใช่ว่าเราดีหรือไม่ดี ไม่ใช่ว่าใครร้ายหรือไม่ร้าย แต่มันเรื่องของความเข้าใจกัน เรื่องของความที่มีศีลเสมอกัน การชอบในสิ่งเดียวกัน การมีความเห็นเป็นไปในทิศทางเดียวกัน ทัศนคติคล้ายๆกัน มุมมองคล้ายๆกัน จึงสามารถที่จะร่วมทางร่วมใช้ชีวิตร่วมกันได้ ไม่ได้หมายความว่า คุณจะต้องกินกะเพรา อย่างตอนที่จอยเรียนปวสอยู่นะคะ เนี่ยเคยเป็นสาวเทคนิคมาก่อนนะ เรียนคอม มีเพื่อนสนิทอยู่บัญชี เราเรียนเช้าเขาเรียนบ่าย แต่เป็นเพื่อนสนิทกันมาได้ยังไงจนกระทั่งทุกวันนี้ เราจะมีร้านประจำร้านข้าวตอนเรียนเราจะมีร้านประจำอยู่แล้วเราไปกินร้านนั้นแทบจะทุกๆวันที่เรามีเรียน จอยจะสั่งกะเพราไก่ กะเพราไก่ต้องเป็นกะเพราไก่ที่ติดมันด้วย แล้วเพื่อนจะสั่ง คะน้าหมูกรอบ จนตลอด2 ปีอะเกือบ2 ปีอะก็คือกินอยู่อย่างนี้อยู่ตลอดร้านเดิมๆทุกเที่ยงอะแหละ เนี่ยคำว่าเพื่อนน้อยเพื่อนสนิทเนี่ยคือไม่เห็นไปในทิศทางเดียวกันแต่ไม่จำเป็นต้องกินสิ่งเดียวกันไงกำลังจะบอก ประสบการณ์ในวันเก่าก่อนเป็นเครื่องเตือนใจเป็นเครื่องสอนใจได้อย่างดีที่สุดเลยบทเรียนราคาแพงที่ผ่านมาแล้ว ไม่ว่าจะเป็นบทเรียนราคาแพงในเรื่องใด ขอให้เพื่อนๆนะคะนำไปใช้ใน ชีวิตประจำวัน ไตร่ตรองใช้ชีวิตอย่างมีสติอย่าด่วนตัดสินอย่าด่วนพิพากษาอย่าด่วน ตัดสินใจให้พินิจพิเคราะห์ดีๆนะคะ โอ้ยไพ่ดีจังเลยอะ เพื่อนๆจะมีความสุข กับครอบครัว เพื่อนๆจะได้รับความสุข เพราะอะไรบางทีการที่เพื่อนๆเนี่ยมีประสบการณ์มีบทเรียนราคาแพงจากครั้งเก่าในอดีตเนี่ย ทำให้ใช้ชีวิตในการ ครองชีวิตครองตนครองคนครองงานใดๆก็ตามอย่างมีสติมากขึ้นปล่อยวางมากขึ้น ก็คือมีความสุขในสิ่งที่มีใครบ้างไม่มีครอบครัวทุกคนมีครอบครัว ไม่ว่าครอบครัวเราจะเป็นครอบครัวแบบใด เราจะมองหาข้อดีในสิ่งที่ครอบครัวเรามี เราจะมองหาสิ่งที่ดีในสิ่งรอบตัวของเราแล้วเราจะมีความสุขกับสิ่งเหล่านั้น ความใฝ่ฝันที่เราอยากจะมีความสุขกับครอบครัวของเรามันจะเริ่มบังเกิดมันจะเริ่มมีความชัดเจนในชีวิตของเพื่อนๆมากขึ้นนะคะ เพราะอะไร ถ้าเมื่อก่อนเพื่อนๆเป็นคนที่มีทิฏฐิมานะตัวกูของกูสูงสูงส่งสูงริบลิ่วเช่นกัน แล้วในวันนี้เพื่อนๆเนี่ยมีการปล่อยวางมากขึ้นเพราะ ขอบคุณบทเรียนขอบคุณประสบการณ์ในอดีตที่ทำให้เป็นคนที่รู้จักปล่อยวางมากขึ้นปล่อยวางจากความเจ็บปวดปล่อยวางจากตัวกูของกู คิดวิเคราะห์แยกแยะมากขึ้นควยมากขึ้นควย แล้วเพื่อนๆก็ กับคนใกล้ชิดก็ปล่อยวางมากขึ้นมันทำให้มีความสุขมากขึ้นมันทำให้มีการหัวเราะมากขึ้นจากคนที่ไม่เคยหัวเราะจากคนที่เป็นคนที่แบบเคร่งขรึมเคร่งเครียดอยู่ตลอดเวลาก็มีอารมณ์ดีขึ้นยิ้มง่ายขึ้นยิ้มบ่อยขึ้น ใส่ใจตัวเองใส่ใจคนรอบข้างมากขึ้นมันก็ทำให้มีความสุขไงคะชีวิตมันโฟลว์ขึ้นมันรู้สึกมันสบายมากขึ้นมันเบาขึ้นมันไม่ได้หนักอึ้งเหมือนวินาทีก่อนที่ผ่านมานี้นะคะ อ่ะ นั่น The Sun เพื่อนๆขา เพื่อนๆขาเพื่อนๆพลังงานอยู่ ทรงพลังงานนี้ไว้นะ ทรงพลังงานนี้ไว้นะเพราะว่า The Sun น่ะดูดิ ถ้ามีลูกติด ก็จะไปกับลูกไปไหนก็ลูกโตแล้วใช่ป่ะหรือโตไม่โตก็ช่างแหละแต่ก็คือจะไปด้วยกันอะ มีพ่อแม่ที่ไหนก็มีลูกที่นั่นแหละอะไรอย่างเงี้ยนะคะ พ่อแม่เลี้ยงเดี่ยวได้หมดแหละคนที่เลิกลาหย่าร้างได้หมดเลย จอยจะเปิดไพ่3ใบพอ เนี่ย เพื่อนๆเห็นคุณค่าในตัวเองมากขึ้นโฟกัสที่ความมั่งคั่งของตัวเองมากขึ้นรักเกียรติรักศักดิ์ศรีของตนเอง ไม่ได้สนใจคนรอบข้าง ไม่ได้สนใจคำติชินนินทาปล่อยวาง ปล่อยวางจากโลกภายนอกแต่ใส่ใจในโลกภายในมากขึ้นโลกภายในได้แก่อะไร โลกแห่ง สภาวะจิตสมาธิจิตวิญญาณของเราสวดมนต์ปฏิบัติธรรมมากขึ้น รักษาศีลมากขึ้น ใส่ใจความเจริญเติบโตงอกงามภายในจิตใจมากขึ้น ละวางในเรื่องของกิเลสตัณหาราคะอุปาทานมากขึ้น จะคัดสรรจะคัดกรองจะคัดเลือกเฉพาะสิ่งที่ดีสิ่งที่เป็นมงคลสิ่งที่เป็นประโยชน์สิ่งที่เป็นอันประเสริฐแก่ชีวิตมากขึ้น อะไรที่ไม่ใช่ตัดไปอะไรที่ไม่ใช่เคลียร์ อะไรที่ไม่ใช่เขี่ยทิ้ง ทีนี้ที่จะไม่พูดไปได้เลยก็คือ คนในของเก่าของเดิมคนในอดีต ที่ได้เคยเงียบงันกันไปที่ได้เคยห่างหายกันไป พอเขาไปตกผลึกกับตัวเองเขาไปอยู่ในถ้ำของเขาเขาใช้สติสมาธิเขาคิดหวนคืนในอดีตมากขึ้น เขาไตร่ตรองด้วยสติปัญญาของเขามากขึ้นเขาพบว่า เพื่อนๆคือความสุขของเขาเขาคิดถึงคำว่าครอบครัวเขาคิดถึงคำว่าความรักเขาคิดถึงคำว่า safe zone คำว่าพื้นที่ปลอดภัยมีเพื่อนที่ไหนก็มีเขาที่นั่นไม่ว่าจะไปไหนด้วยกันมันมีแต่เสียงหัวเราะมันมีแต่ความสุขก่อนหน้านี้ถ้าเขาไม่เคยให้ความชัดเจนเขาอยากที่จะให้ความชัดเจนเพื่อนๆคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะบางทีบางคลิปมันอาจจะดูขายฝันมันอาจจะเป็นความฮิวใจแต่ขอให้เพื่อนๆใช้สตินะคะในการไตร่ตรองในการกลั่นกรองที่จะเลือกเสพ เลือกรับเฉพาะมองข้อเท็จจริงให้มันออกมองให้มันเห็นถึงความเป็นไปได้ ดูไพ่ ให้มันเป็นความสนุก เป็นการแชร์เป็นการเล่าเรื่องเป็นการนิยายเป็นอะไรไปก็ได้ที่ อะไรดีฮิวใจ บันเทิงใจสร้างกำลังใจให้กับตัวเอง สร้างกำลังใจให้กับตัวเองแต่อย่าสร้างความหวังลมๆแล้งๆให้กับตัวเองอย่าขายฝันให้กับตนเอง จอยก็พูดไปโดยพลังงานโดยรวมไพ่ที่มันขึ้นมานะคะตรงไม่ตรงจริงไม่จริงใช่ไม่ใช่ขอให้ เวลาเป็นเครื่องพิสูจน์ขอให้ไตร่ตรองอ่ะอย่าด่วนเชื่ออย่าด่วนฟังสรุปโอ้ยมันต้องใช่มันต้องอย่างนั้นมันต้องอย่างนี้ ให้มั่นใจในตัวเองให้มากๆอย่ามั่นใจในโลกภายนอกขอให้มั่นใจยึดมั่นในโลกภายในจิตวิญญาณเซนส์สัมผัสลางสังหรณ์เรามันบอกว่ายังไงคืออย่างนั้น ให้เร่งปฏิบัติ มาถึงคนคนนี้ใครคนนั้นนะเวลาที่อยู่ด้วยกันมันมีความสุขเวลาที่อยู่ด้วยกันแล้วมันมีเสียงหัวเราะมันมีรอยยิ้มมันดื่มกินด้วยกันมันอบอุ่นมันมีอ้อมกอดที่อบอุ่นที่ไม่ได้เคลือบแฝงไปถึงการหวังประโยชน์ใดๆ ในวันที่เพื่อนๆเนี่ยรักและเห็นคุณค่าในตัวเองดูแลตัวเองมากขึ้นดีมากขึ้นเนี่ยไม่ได้โฟกัสที่ใครไม่ได้โฟกัสที่เขาแล้วเนี่ย เพื่อนๆกลับเป็นความชัดเจนในใจของเขาว่าเพื่อนๆนั่นแหละคือความสุขของเขาที่แท้จริงที่เขาตามหามาเนิ่นนานเพื่อนๆคือจิ๊กซอว์ที่หายไปเพื่อนๆคือกำลังใจคือคนที่เขาที่อยากจะ เป็นเพื่อนๆเป็นคนที่เขา อยากจะตื่นมาแล้วเจอเป็นคนแรก ก่อนที่เขาจะหลับตาไปในวันนั้นนั้นในคืนคืนนั้นเพื่อนๆก็คือคนสุดท้ายที่เขาจะมองเห็น เป็นกำลังใจให้เพื่อนๆทุกคนนะคะขอให้ทุกวันของเพื่อนๆเป็นวันที่โชคดี ไม่อยากจะให้พูดคำว่าสู้ๆเลยเพราะมันหนัก เป็นกำลังใจให้นะ